นะครับเป็น บอลบุกของทางคนเบื้องหลังนะครับ
ครับผม
พี่บิ๊ก พี่เบนครับ แม่ตรงนี้โดนตัดครับนิว
นิวครับตัดบอลมาครับ
โดนยังปัดกันอยู่ครับ
นิวก็แม่เขาจะ
ครับมาครับเบนครับแยกกันหน้า
จ่ายบอลตัดล่างไม่ได้ฮะ
เปิดแรงมาแล้วโอ้โหลูกนี้
โอ้โหครับ
ไปไหนไม่รู้เลยครับ
แรงยังดีอยู่ช่วงนี้ฮะ ต้นต้น quarter ที่หนึ่งครับ โอ้จ่าย
โอ้โหลูกนี้
จ่ายให้บิ๊กเลยฮะคนละทีมด้วยฮะ
อันนี้เบนครับ อันนี้เอ็กซ์ แบงค์ครับได้ไหมไม่ได้ครับยังไม่มีสองคะแนนแรกครับของทั้งสองทีม
ยังไม่ได้สกอร์แรกยังไม่มาครับ บอลครับมาครับ แม่แล้วก็เสียจังหวะไปครับเสียบอลด้วยฮะ
มาที่แบงค์ครับ ได้ไหมลูกนี้ แบงค์ยังไงฮะ สามยิงแล้วลูกนี้ ไม่ได้ครับแม่ยังไม่มีครับสองคะแนนแรก
ไม่มาอีกครับโอ้โหยังไม่มาครับ
ที่มังกรบีครับ
พิธานีมอสครับ ปั๊บอือหือติดขอบห่วงนิดนึงฮะ
ครับอยู่ที่เบนซ์ครับ
บิ๊กกลับมาที่บิ๊กครับ ก็ยังไม่มาครับสกอร์แรกครับ
แหมเป็น ป้องกันกันดีครับตอนนี้ เอาครับ
มาหรือยังครับนิวครับโอ้โหก็ยังไม่มาฮะแม่ยังเช็คแป้นนะ
โอ้ นิวครับ โอ้นี่พ่อเขาครับ แหมยังคุกกี้คูสีครับ โด่งใจมาครับพี่เอ็กซ์
ยัง
พี่แบงค์ฮะ
บิ๊กครับถ่ายกลับมาครับ มาแล้วครับ
เป็นสามคะแนนแรกครับของคนเบื้องหลังครับมาก่อนครับ
ครับ บอลครับถ่ายมาครับ
เอาครับสองคะแนนครับ
มาเอาคืนครับ
เบนซ์ครับ นะครับมาที่อยู่ที่บิ๊กครับข้ามมา ยัดมาก็ลูกนี้ยังไงฮะออกมาใหม่ครับ ชุด
บอลครับแม่
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับติดขอบห่วงฮะ
คะแนนยังคุกกี้สูสีครับ
ครับสองต่อสามฮะยังตื้อๆอยู่คะแนนนะ
ลูกอยู่ที่โดครับโดกมาเบนครับ มาที่โดครับมาที่ แบงค์มาที่ เอ็กซ์ ครับ เอ็กซ์ สามคะแนนครับ
โอ้อีกสามคะแนนนะครับ แม่
เอ็กซ์ ครับหมายเลขสิบเก้าของคนเบื้องหลัง
สามคะแนนสองลูกเลยฮะของคนเบื้องหลังนะ
ยัดมาลูกนี้เบนครับสวยงามครับอีกสองคะแนนไล่ขึ้นมา
อีกสองคะแนนฮะ
คุกกี้สูสีครับ บิ๊กครับ ชูลูกนี้ครับเอาครับอีกสองคะแนนครับหมายเลขยี่สิบสี่ครับโด่ง
โอ้อีกสองคะแนนครับ
อยู่ที่มังกรบีครับ
บอลครับอยู่ที่บอลนะ
นิวครับมาที่เบนซ์ครับเบนซ์ชูดไม่ได้ครับ rebound บอลได้ครับ มาที่เบนซ์ครับเบนซ์
นิวเสียฟาวครับลูกนี้ครับ
เบนซ์ครับ เก้าชูดเลยครับแรงไปครับลูกนี้บิ๊กได้ครับ rebound
แม่ได้ฟาวครับลูกนี้ครับ เป็นสองฟรีโทนะสองลูกโทษนะฮะ
อ่าลงเอาไปลูกละกระป๋องก็แล้วกันนะฮะไม่ลงก็อด
เอางี้เหรอ
ใช่ เฮ้ยอ่อน โอ้โห โอเคโอเค ไม่เป็นไรกลับไม่ไหวเดี๋ยวเปิดเกสรบูติกให้นอนนะไม่ต้องห่วงครับนี่
ครับผม
เดี๋ยวไปนอนคอนโดพี่ก็ได้ครับไม่เป็นไรฮะ
ยังไม่เข็ดอีกเหรอฮะ
ไอ้ชนะชนะนัดหนึ่งแม่งคิดว่าได้แชมป์มั้ง อ่ะดูกันต่อครับตอนนี้ยังนำอยู่ครับคนเบื้องหลัง อยู่ที่โดครับ โอ้โหลูกนี้ตัดในสวยแต่ว่าไม่ได้ครับอีกที
โอ้โหยังไม่ได้ครับ
เอาครับเป็นบอลสวนกลับของมังกรบีบ้างครับ
ก๊อตครับ
จำชูดเลยครับลูกนี้สองคะแนนครับสวยงามครับเอาแล้วครับไล่ขึ้นมา
โอ้โหได้สองคะแนนครับจากก๊อตครับ
คุกกี้ทูซีครับ โดครับ แม่พยายามจะจ่ายตัดในแล้วครับตรงนี้โดนตัดได้ครับมาอีกแล้วครับหกสิบหก
ก๊อตครับก๊อต
กอดอีกสองคะแนนเอาแล้วครับไล่ขึ้นมาแล้
อีกสองคะแนนครับโอ้โหครับมาแล้วครับ
ว
นะเริ่มไหลขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้ฮะ
ครับผม
ช่วงแรกๆยังตื้อๆอยู่ตอนนี้เริ่มแต่ละทีมเริ่มทำสกอร์ได้ฮะ อ่าครับลูกนี้ครับ เป็นลูกโทษเลยฮะ
เน้นลูกโทษอีกแล้วเหรอฮะ
ครับผมฮะ
มาครับจัดไป อ่ะจุดโทษครับของ คนเบื้องหลังครับโดยบิ๊กนะฮะ
ครับ
โอ้โห ตั้งแต่มี
โอ้โหตั้งแต่มีพนันนี่มานี่
ตั้งแต่มีอะไรนี่มันดีขึ้นนะฮะดีขึ้น โอ้โหสองลูกเลยครับแม่
โอ้โหเนี่ยนะ ไม่ธรรมดา
เพื่อการนี้โดยเฉพาะนะสำหรับเขานะฮะ
ตอนเล่นจะไม่ค่อยตั้งใจเท่าไหร่ตอนยิงลูกโทษจะตั้งใจมากฮะ ก๊อตครับ มาที่บอลขายไปที่ก๊อตอีกทีนึงครับยัดในนิว ไม่ได้ครับเบนครับ แม่พยายามจะฮุกครับไม่ได้ครับลูกนี้ครับ
มาครับ มาที่โด่งโด่งเปิดมาเลยครับตอนนี้สิบเอ็ดลงมาใหม่ครับจับชุดเลยครับลูกนี้ได้ไหม
โอ้โหแม่
ไม่ได้ครับ
สะบัดขอบห่วงอะเด้งออกมาครับ
คะแนนก็ยังคุกกี้สูสีครับ มาอยู่ที่เบนครับ หมอครับมาเบน เบนชูดลูกนี้ เอาครับสองคะแนนครับลงไป
โอ้โหสะบัดครับแต่ลงฮะลงฮะ
คุกคลิกนิดหน่อยฮะแล้วก็ลงไปฮะสำหรับเบน มังกรบีครับ ชูด มีเบาได้ซ้ำได้ครับแม่เบนครับสวยครับลูกนี้หมายเลขสิบสอง อยู่ที่หมอครับ บิ๊กครับบิ๊ก ยัดมาลูกนี้ ได้ไหมสองคะแนนลงไปครับโดยแบงค์ฮะ ข้ามไปลูกนี้ ติดเองครับลูกนี้ครับมาอยู่ครับมาที่แบงค์
อ่ะดูกันต่อนะครับใน quarter แรกอยู่นะฮะ ตอนนี้เป็นคนเบื้องหลังครับนำอยู่ด้วยคะแนน สิบห้าต่อสิบ นะฮะ ก๊อตครับมาที่ก๊อต แม่ลูกนี้ โอ้ครับอ๋อ อ้าวโอ้โหครับแม่ลูกนี้จ่ายออกไปเฉยเลยฮะ
ครับผม อ่าครับอยู่ที่เบนครับ มาที่โอโฮโอฮะ หมอหมอลูกนี้แม่ สองคะแนนลงไปสวยงามครับถึงเบื้องหลัง ถึงไปอีกนิดนึงแล้วตอนนี้ครับมาที่สิบสองครับเบน
แม่ครับแม่ไต่ห่วงครับไม่ลงครับ
ไม่ได้ครับเบนครับมาที่แบงค์แบงค์มาที่ เบนครับเบนสองคะแนนครับลงไป
วางง่ายๆลงไปครับ
สูดไกลเลยครับตรงนี้ แรงไหมครับ
โอ้ ไม่ลงฮะ
ยังอยู่ฮะ
ยังอยู่ที่ก๊อตครับก๊อตมาที่เบนซ์ นิว
แม่ไม่ได้ครับลูกนี้นิว มาที่แบงค์ครับมาที่หมอ ข้ามมาที่เบนครับ โอ้ครับบิ๊กมาเบน
สามคะแนนครับโอ้ไม่ได้ครับ
จับไว้ครับไม่ได้ครับ อยู่ที่ นิวครับ
ก๊อตครับ
ลูกนี้จ่ายสวยครับได้ไหมโอ้โหหลุดไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ฮะมาที่หมอครับ
ไปที่
โอ้โหคนเดียวแล้วครับโล่งๆครับหมอครับเรียบร้อยครับอีกสองคะแนน